ปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้และดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ของจิตวิญญาณของคุณ สภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้าโดยแดเนียล สครันตัน สวัสดีเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคน คุณยินดีที่จะสำรวจทุกแง่มุมของชีวิตบนโลกตามที่เป็นอยู่ ในขณะนี้คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อตามความเชื่อที่แพร่หลาย ว่าคุณควรทำอะไรบางอย่างหรือคุณถูกกำหนดให้ทำบางอย่าง ที่นั่นคุณมีอิสระมากกว่านั้นและพวกคุณส่วนใหญ่ได้ปฏิบัติตามสัญญาและข้อตกลงก่อนมาเกิดทั้งหมดเพื่อนำคุณไปสู่จุดที่คุณพร้อมอย่างแท้จริงที่จะขึ้นสู่มิติที่ห้าตอนนี้คุณกำลังทำตามความปรารถนาของจิตวิญญาณของคุณเมื่อคุณฟังแรงกระตุ้นเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นแนวคิดที่ได้รับแรงบันดาลใจที่คุณได้รับจากภายในตัวคุณสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากสิ่งที่อยู่นอกเหนือขอบเขตอย่างที่คุณอาจพูดมันมาจากภายในตัวคุณส่วนที่ลึกที่สุดของคุณแง่มุมของจิตวิญญาณของคุณซึ่งเป็นแง่มุมที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นของตัวคุณดังนั้นหากต้องการเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ คุณต้องฟังแรงกระตุ้นและความคิดเหล่านั้นและทำตามนั้นแทนที่จะมาหาเราหรือผู้มีอิทธิพลอื่นและถามคำถามว่าฉันควรทำอะไรบ้างทำไมฉันถึงมาที่นี่ ฉันมีภารกิจอะไร สิ่งเหล่านี้ถูกเขียนไว้ทั่วประสบการณ์ชีวิตของคุณ เพราะประสบการณ์ชีวิตของคุณถูกสร้างขึ้นเพื่อผลักดันคุณไปในทิศทางที่คุณรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติที่สุดสำหรับคุณที่จะก้าวไปในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในช่วงชีวิตนี้ไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นเพียงสิ่งเดียวคุณไม่ค่อยพบคนจำนวนมากที่เข้าสู่สายงานหนึ่งหนึ่งและใช้เวลา สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปีในการทำสิ่งนั้นแต่กลับพบคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่เปลี่ยนจากความสนใจงานอดิเรกอาชีพต่างๆไปสู่อีกอาชีพหนึ่งและนั่นคือสิ่งที่ถูกกำหนดให้เป็นในช่วงชีวิตนี้เพื่อให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องคิดว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณควรทำและอยู่บนเส้นทางนั้นตลอดไปแต่ให้เข้าไปภายในเป็นประจำและตรวจสอบและรู้สึกถึงแรงกระตุ้นสำหรับคุณในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในแต่ละวันและทำตามให้ดีที่สุดคุณไม่จำเป็นต้องรอคำเชิญจากจักรวาลแต่คุณอาจได้รับสัญญาณคุณอาจได้รับเศษขนมปังและความสอดคล้องกันที่บอกคุณว่าใช่คุณพูดถูกจงเดินไปในทิศทางนั้นไม่เป็นไรมันปลอดภัยที่จะทำตามความสุขของคุณบางครั้งคุณรู้สึกสงสัยเพื่อที่คุณจะได้เลือกที่จะเชื่อมั่นในตัวเองและในความสามารถที่คุณมีอยู่ภายในตัวคุณที่จะทำตามบางสิ่งบางอย่างคุณเห็นไหมว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณจะทำตั้งแต่อายุยังน้อยเพราะคุณถูกกำหนดให้สำรวจอาณาจักรนี้และผ่านชุดประสบการณ์ต่างๆเข้าใจดีขึ้นว่าอะไรดึงดูดคุณอะไรทำให้คุณกระตือรือร้นอะไรทำให้คุณมีชีวิตชีวาและทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดและคุณจะค้นพบสิ่งนั้นได้เมื่ออายุเจ็ดสิบปีและมันก็โอเค ไม่มีวิธีใดวิธีหนึ่งที่ทุกคนควรเป็นหรือเวลาใดเวลาหนึ่ง ที่ทุกคนควรค้นพบสิ่งนั้นคุณมีทุกสิ่งที่จำเป็นในตัวคุณ เพื่อรู้ว่าการก้าวไปข้างหน้าและก้าวต่อไปนั้นเป็นอย่างไรหากคุณต้องการความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นให้มองหาตัวอย่างของคนอื่นที่ทำได้สำเร็จจงมองโลกในแง่ดีและขอให้จักรวาลมอบตัวอย่างเหล่านั้นให้คุณเพื่อให้คุณได้พิสูจน์ว่าคุณสามารถก้าวไปในทิศทางที่คุณต้องการไปได้ทุกเมื่อในชีวิตและคุณจะมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในการทำสิ่งนั้นนั่นคือคำแนะนำของเราสำหรับคุณนี่ไม่ใช่สิ่งที่เราบอกคุณว่าคุณต้องทำแต่เรารู้ว่าคุณจะพบกับความพึงพอใจและความสมหวังมากมายเมื่อคุณได้ทำ เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเรารู้สึกยินดีที่ได้เชื่อมต่อกับคุณ